โอ้ย บินเข้าหน้าชินเต็มๆเลย สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมารู้จักนกแก้วฟอพัสนะครับ นี่เลย จำได้ไหมครับว่าสองตัวนี้ชื่ออะไร ใช่แล้วครับ เขาชื่อ น้องอัญชา เอาไว้นะครับ น้องใบตองกับ น้องอัญชันนะครับ นี่สองตัวนี้ก็ ยังสุขภาพดีเหมือนเดิมนะครับ เอาก่อนที่เราจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับเพื่อเพื่อที่ไม่พลาดที่ใหม่ๆอ้า เจ็บ ใบตองชอบกัดผมนะครับเออผมลืมบอกไปนะครับใครที่อยากได้ลูกนกฟอพัสหรือว่าอยากจะได้อาหารดีๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทิ้งเพจของผมไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับอ้าวตีกันอีก นกฟอพัสนะครับก็จะเป็นนกแก้วขนาดเล็กที่สุดนะครับเป็นนกที่อยู่ในพวกปากขอนะครับ สามารถพัฒนาสีสันได้มากขึ้น นกแก้วฟอพัสนะครับก็จะมีนิสัยร่าเริง สามารถ สอนได้ฉลาดเสียงไม่ดังด้วยนะครับสามารถที่จะเลี้ยงในบ้านได้หรือเลี้ยงในคอนโดนะครับเพราะว่าเสียงก็จะประมาณจิ๊บนิดเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าข้างห้องหรือข้างบ้านจะรำคาญได้นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยวันนี้ใบตองโดดใส่หัวผมหลายรอบแล้วนะถิ่นกำเนิดของนกฟอพัสนะครับก็จะอยู่ที่เปรูและเอกวาดอร์นะครับของนกฟอพัสนะครับ ก็จะมีสี blue green American white อุ้ย American yellow แล้วก็ fallow ตาแดงนะครับแล้วก็ยังมี pied pastel แล้วก็ยังมีอยู่อีกหลายสีอยู่นะครับที่เขาพัฒนากันมา สวยมากเลยนะครับ ขนาดลำตัวของนกฟอพัสนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักของนกฟอพัสนี่นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสิบถึงสามสิบกรัมเลยนะครับ อาหารของนกฟอพัสนะครับก็จะ เป็นเมล็ดธัญพืชผักและผลไม้นะครับ แล้วอายุผสมพันธุ์ของนกฟอพัสนะครับก็จะอยู่ที่เก้าเดือนออกไข่ ห้าถึงแปด ฟอง ระยะในเวลาในการฟักไข่ก็จะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง วันเลยนะครับ ก็เกือบจะเดือนหนึ่งเลยนะครับเนี่ยฟอพัสสามารถดูเพศด้วยตาเปล่าได้นะครับไม่เหมือนนกกรีนชีคซันคอนัวพวกนี้นะครับเพราะว่าวิธีการดูก็คือ กล้องครับเข้ามาดูนี่ครับ
ใกล้ๆหน่อยนะครับ
เห็นใช่ไหมครับว่าอัญชันเขาเนี่ยมีสีน้ำเงินอยู่ที่หางตาด้วย แล้วด้านหลังนี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีสีน้ำเงินใช่ไหมครับนี่แหละเป็นตัวผู้ ส่วนดูใบตองนี่นะครับ เขาจะไม่มีสีน้ำเงินที่หางตากัดผม แล้วก็จะไม่มีสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้
นกฟอพัส
หรือว่าสีเขียวหรือสีอื่นๆก็สามารถที่จะมีสีน้ำเงินที่หางตาและหลังได้ ถ้าเป็นตัวผู้นะครับตัวเมียก็ไม่มี สีที่ หางตาและหลัง เดี๋ยวผมนะครับจะให้ดูความน่ารักของอัญชันและใบตองนะครับ มาเลย ดูนี่สิครับอัญชันเขาก็กินใบตองเขาก็กินนะครับ แสดงว่าหิวกันแน่ๆเลยครับ ช่วงตอนนี้นะครับผมก็ไม่ให้เขากินอาหารลูกป้อนแล้วนะครับเพราะต้องให้เขาเริ่มหัดได้แล้วนะครับ แต่ยังมีตัวหนึ่งที่ยังกินอาหารลูกป้อนนั่นก็คือใครรู้ไหมครับนั่นก็คือน้องกะทินั่นเองนะครับ ที่น้องกะทิเนี่ยเขายังกินอาหารลูกป้อนจริงๆเขาก็ต้องหัดแทะแล้วนะครับอยู่สองสาเหตุนะครับที่น้องกะทิต้องกินอาหารลูกป้อนหนึ่งเลยก็ก็คือ
มี
น้องเขาป่วยนะครับสองเลยนะครับนั่นก็คือน้องกะทินะครับปากก็ผิดรูปเหมือนที่ผมบอกไปนะครับก็เลยทำให้เขาแทะไม่ได้เอาไว้คลิปหน้าผมจะมาอัปเดตอาการของน้องกะทินะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอัญชันใบตองขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย